อืม
เฮ้ยพญานาคตัวใหญ่งูใหญ่ตึง
อืม โอ้เอาปูมาให้โชคเด้อพี่น้องเด้อ ปูมาให้โชคให้หมาน
โอ้ โชคดี
โอ้ ค่ะ
สู้โชคเออ
อืมอันนี้ตรง ประลัมพิธีบวงสรวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ปูเอ้ยงวดนี้ให้แตกสามตัวตรงๆโอ้โหพี่น้องเอ้ย อืม จ้าจ้าจ้าพี่น้องจ้าจ้า โอ้เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อปูสิคดไปทางตัวใด หรือว่าเฮาสิเอาไปตัวเลขแนวทาง เพิ่นสิมาให้โชคใส่วันที่สิบนี่บ่
เออใจเขาโศกขึ้นมาทีว่า จะได้มาเล่นดงไทยเนาะสิกินปลากินเหรอ
อืมค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้อยู่บอนบวงสรวงน้องนัดจิตสัมผัสเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาธุเด้อ
เอ้ย
โอ้ค่ะ
กดสิน้อง
อืม โอ้ปูเด้อให้ได้เฮ็ดได้สร้างให้ได้เทให้ได้รอฐานพระให้แล้วเด้อปูเด้อจังใดก็ได้ ให้โชคให้มาน เอฟ ซี โอ้อันนี้ของแท้เด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่แม่นของปลอม ค่ะโตเป็นๆเลยล่ะค่ะพี่น้อง โอ้ ตัวเป็นๆแดบลิ้นแผลบๆพุ่นเด้อพี่น้องเด้อ แดบลิ้นแผลบๆเลยอืม เอาปูเอ้ยให้โชคให้มานลูกหลานเด้อจังไดก็ได้ ให้ได้รอพระให้มันแล้วมันทั่วให้ได้มีศาลาปฏิบัติธรรมเด้อปูเด้อคันแตกสามตัวนี่จังไดก็แล้วคู่ยางปู จังไดก็แล้วคู่ยางคันแตกสามตัวมานี่ โอ้ยพี่น้องอันซ่อนขนลุกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สงสัยเพิ่นสิมาให้โชคให้มานพี่น้อง แอดว่าได้ยินแต่คนว่าเห็นเห็นแอดหัดบ่ทันได้เห็นจักเทื่อพี่น้อง อืมผู้ใดจ้องซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม น้ำเฝ้าปูพี่น้อง เอามื้อนี้เพิ่นมาโปรดมาผาย เจ๋งๆพี่น้องเจ๋ง ติ่งแห้งบ่ได้ย่านปูตื่นพี่น้อง อืม ผู้ใดว่าโตอีปอมบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อโตเป็นๆเด้อล่ะ อืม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 เป็นตัวใดเนาะพี่น้องเจ็ดนี่มาแล้วล่ะค่ะพี่น้องเจ็ดนี่เนาะเจ็ดนี่มาแล้วอืมหอยคืออวยหนามาทางนี้เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ๋ออ๋ออ๋อเจ็ดบ่ปูมันเจ็ดก็งอมาอีกดูปูโอ้เจ็ดหนึ่งบ่ปูโอ้เจ็ดอีหลีเจ็ดอีหลีเพิ่นอวยขึ้นแล้วค่ะพี่น้องเพิ่นอวยขึ้นแล้วอืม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 นั่นนั่งปูพี่น้องนั่งปูอืมโอ้สงสัยสิเป็นเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องเด้อเอาเลยแอดแอดต้องรัดหนาปูเขานั่งนี่ครับอืมอืมอืมสาธุสาธุเด้อปูเด้ออืมปูอืมอืมอืมสาธุเด้อปูเด้อหน่อยคือจะมามอซะน้องบัดนี้พี่น้องเอ้ยสาธุสาธุอืมจึงจึงจึงโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืมไก่บ่ได้พี่น้องไก่คักบ่ได้โอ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 ้มันก็เลื่อยไปแบบซาๆเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเลื่อยไปแบบซาๆโอ้โอ้โอ้ปูขึ้นปูโอ้โอ้โอ้อืมอืมอืมเจ็ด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 พี่น้องเจ็ดเจ็ดหนึ่งละเฮ้าบ่เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่งพี่น้องเนาะอืมค่ะมันก็สิงอกแงกงอกแงกได้เด้อพี่น้องเด้อไปน้ำปูบ่เก็ดหนึ่งกับหกหนึ่งละพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวใหญ่ตัวงามครับอืมพุ่นน่ะยาวประมาณเกือบสองเมตรค่ะพี่น้องยาวประมาณเกือบสองเมตรเด้อค่ะพี่น้องเด้อปูปูสาธุสาธุเด้อปูเด้อให้ลูกให้หลานได้โชคได้หมานสามตัวแตกได้มารอพระเด้ออืมโอ้ไปยังเสื่องซาเลยพี่น้องอืม เพิ่นน่ะจอดพร้อมพี่น้องจอดให้เฮา จอดให้เฮาทายพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ได้ย่านเฮาเด้ ว่าเพิ่นค่อยไปค่อยไป สาธุเด้อปู่เด้อจังไดก็ได้ผู้ใดเห็นได้เบิ่งชมได้ส้มคลิปนี่โอ้ยตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นเว้าก็สิหลง ห่วยห่วยปู่สิไปแล้ว อืม อืม โอ้พญางูใหญ่เด้อค่ะพี่น้องมาให้โชค ทำม้าจอกตรงประล่ำพิธีบวงสรวง ค่ะตรงนี้สิเป็นตรงตั้งปูพญานาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ตรง ตั้งปูพญานาค อืมมันก็เลื่อยอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะจังไดแอดก็คิดว่างวดนี้ต้องมีหนึ่ง มีเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเพราะเพิ่นสิเลื่อยตรงตลอดแล้วก็งอเป็นเลขเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มีเจ็ดมีหนึ่งมีหกแท้ละพี่น้อง ซึ่งก็ตรงกันกันตรงกันกับเลขแม่แพร่ ที่ไปขอโชคอยู่วัดปูนาคแล้วก็ตรงกันกับแอดมินไปขออยู่วัด พุ่มวัดที ถือทุกงวดเนาะคะพี่น้องคะตั้งแต่แม่ชมพู่เพิ่นไปอยู่หันเพิ่นได้คู่งวด ซึ่งแอดคิดว่าเลขนี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแน่นอนค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็เป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางเนาะค่ะก็เข้าก็เสนอไปก็เป็นเพียงแนวทางฝากตอนเนาะค่ะพี่น้อง เอาปูโอ้ยอย่าฝ่าลงหูเด้อปูเด้อจังใดก็ได้ อืม โอ้ เอาจึงไกลๆค่ะเพิ่นซ้ำซ่าเพิ่นเอาหัวนี้จากเฮา ค่ะแอดก็เทิงเทิงตื่นเต้นพี่น้องเทิงตื่นเต้น ป้าจะมาตัวงามแท้พี่น้องเอ้ย ตัวงามตัวใหญ่อันนี้ อันซ่อนอันซ่อนพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกเด้อค่ะจังใดบัดนี้เฮาก็เอาไปพิจารณาก่อนหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนี่ มือบวงสรวงนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ อาจสิเป็นหกหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสั้นกับเก้าหนึ่งเจ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก้าหนึ่งเจ็ดนี่เฮาลอง เอาไปวิเคราะห์ใส่มือบวงสรวงเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่ามันสิตรงกันบ่เนาะค่ะ โอ้เทิงตื่นเต้นเกือบหงายท้องพี่น้องเห็นตัวใหญ่ ที่แรกตื่นตื่นนะพี่น้องค่ะนึกว่ามัน โอ้เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภแนวใดเนาะพี่น้องเพิ่นสิมาให้โชคให้มานแนวใด ค่ะแอดก็เลยย่างมาเบิ่งพี่น้องโอ้ยเห็นคักๆไล่บักทำทายเลยพี่น้องไล่ทำทายเลย มันงูเหลือมงูหลามประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเพิ่นก็ว่าสายย่านงูนี่ก็สิเป็น สายย่านพญาพญานาคเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ้ยเว้าผิดเว้าถูกพี่น้องกราบขอโทษขออภัยมันสิตื่นเต้นในจักหน่อยนะคะพี่น้อง นั่นแล้วก็ปูเพิ่นก็บ่ฟ้าวบ่ฟังเพิ่นเด้อพี่น้องบ่บ่ฟ้าวบ่ฟังไปไสค่ะพี่น้องค่ะ มันก็สิอยู่นี่แหละค่ะนั่นอือ ค่ะโอ้ อืมค่ะจังใดก็ฝากไว้พิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ อืมค่ะ เอาเอาปูสีโศกเด้อปูเด้อให้โศกให้หมานสุขู่สุคนผู้เพิ่นได้เบิ่งคลิปนี้เนาะปูเนาะ อืม สาธุสาธุเด้อปูเด้อ อืมเออเออเพิ่นพยักหน้าพร้อมเพิ่นเด้อพี่น้องเพิ่นพยักหน้าถือแท้เพิ่นว่า เอาสาธุเด้อปูเด้อพุ่นน่ะอ้าวสาธุสาธุ เอาจังใดกะคลิปนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังให้รวยสุขู่สุคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ให้เฮงเฮงมันหมานเด้อพี่น้องเด้อ อืม ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะสำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะฝากตอนเนาะค่ะ เก้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งนะคะฝากไว้พิจารณาเนาะค่ะเฮาเอาไปเปรียบเทียบมือบวงสรวงเนาะค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวดีตัวเด็ดตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะอย่าฝ่าลงทุนหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อหยิบลอตเตอรี่ไว้จักใบสองใบก่อนเนาะค่ะพี่น้องก่อนที่ซื้อบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้พิจารณาก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดมักกะจัดผู้ใดคัดกะผ่านค่ะพี่น้องค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่มาเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเสียงยังสั่นบ่ทันได้เศร้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อตื่นเต้นค่ะเห็นพญางูใหญ่มาให้โชคนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ค่ะ